สวัสดีครับทุกคน เมื่อวานนี้ได้ไปซื้อปุ๋ยมานะครับ ปุ๋ยเขียว นะครับ เดี๋ยวจะเอาใส่ ต้นมะเขือต้นพริก ต้นอะโวคาโดนะครับ ที่ปลูกใหม่นะครับ แล้วก็ ใส่ ทุกต้นละครับ ที่เราปลูกนะครับ จะได้ งอกงามเจริญเติบโตต่อไปครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ให้ต้นมะเขือ หน่อย ครับ ใส่ต้นพริก ต้องใส่น้อยๆมันเป็นปุ๋ยเคมี นี่ต้น ไม้ใหญ่ในไม้ประดับ ก็ใส่ไป นี่ต้นคุณนายตื่นสาย ต้นมะเขือปลูกไม้มี ลูกอีกต่างหากลูกเล็กๆก็ไม่รู้จะรีบ มีไปถึงไหน นี่ต้นมะกรูดครับผม ต้นพริก ต้นมะม่วงมะม่วงใส่ไปเลย ไม่รู้มะเขืออะไรเนี่ยมีลูกด้วยเนี่ย สงสัยอยู่กับร้านเขานาน ร้านขายต้นไม้ปลูกแป๊บ ออกลูกเลยไม่ไหว ต้นไม่ทันโตเลย นี่ต้นอะโวคาโด ใส่ปุ๋ยให้ไปเลย พร้อมแล้ว นี่ต้นอะโวคาโดอีกต้นหนึ่ง ปลูกไว้ เมื่อวาน อันนี้ใส่ปุ๋ยซะเลย เราปลูกกินเองนะครับไม่ใช่ ปลูก ไปขายนี่ต้นมะระขี้นกนะครับ คุณสมบัติ ต่อต้านมะเร็งได้ครับนี่มะระขี้นก นี่ ต้นนี้ก็ไปทำคอนเทนต์ ตายไปเที่ยวหนึ่งแล้วเกิดใหม่ครับเนี่ย ชับพู เจ้าของมันจะไปหาคอนเทนต์ ครับ นี่ ต้น ขนุนกำลังงามเลย นะครับ ใส่มะละกอซะหน่อยลูกดกเกินช่วยปุ๋ยหน่อย ดูลูกสิ ก็ ดูสิครับทุกคนดูระกอดิ ดกเต็มต้นเลย